ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ตั้งครรภ์
ถ้าอยากรู้เรื่องราวดวงชะตาของคุณเต็มๆ แอดมาที่ Line แอด แอด โปร แปด แปด เอส
ราศีแรกนะคะก็คือ ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ได้ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเลย เป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ ในช่วงนี้ ทั้งพ่อ แม่ แล้วก็ลูก ใครที่กำลังวางแผนเรื่องของการมีลูก การมีบุตร วางแผนเรื่องของการสร้างครอบครัว ในช่วงนี้มีดวงได้รับความสำเร็จนะคะ ดีใจด้วยนะคะ และราศีที่สองนะคะก็คือ ชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกันค่ะได้ไพ่ The Empress ขึ้นมาเลยนะคะ The Empress หมายถึงผู้หญิงท้อง ผู้หญิงอ้วน หรือไพ่จักรพรรดินีนะคะ ในช่วงนี้ใครที่กำลังวางแผนการตั้งครรภ์ การมีบุตร การกำเนิดใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้รับข่าวคราวที่ดีนะคะ และช่วงนี้มีดวงจะได้รับโชคลาภ โดยเฉพาะโชคลาภจากผู้หญิงท้อง หรือผู้หญิงอ้วน ผู้หญิงขาวอวบจะให้โชคคุณ และราศีที่สามนะคะก็คือ ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ The Sun ขึ้นมาเลย เป็นไพ่ที่โชคดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นการกำเนิดใหม่ๆ ได้รับข่าวคราวที่ดี และมีดวงที่จะได้โชคจากเด็ก หรือจากบุตรจากบริวารได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือใครที่กำลังวางแผนการมีบ้าน การมีรถ มีอสังหาริมทรัพย์ ก็มีดวงที่จะได้ในช่วงนี้นะคะ
ร่วมสนุกลุ้นรางวัลได้ที่ Line แอด โปร แปด แปด เอส